เซนต์แอนโทนีนะคะ เราจะเห็นศิลปะแบบหลากหลายกาลิเลโอเขาก็เคยมาสอนที่นี่นะคะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ
บรรยากาศของเปียซ่า ปราโตดิวาเล่นะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะ ข้างหลังน้องเนี่ยจะเป็นโบสถ์เล็กๆนะคะ ที่ชื่อคัปเปลล่าสโครเวนีนะคะ
กลางเมืองปาโดวานะคะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะเห็นผู้คนออกมาเดินเล่นกันค่ะ
ตอนนี้กำลังจะเดินไปว่าร้านอาหารจีนนะคะ Chinese Restaurant มันก็มีแบบร้านนี้ถือว่าดังที่สุดในเวนิสเลยค่ะนี่ค่ะสาวเพชรทิเซียเจ้าเพชรทิเซีย มีสปาเกตตี้มีปลาย่าง มีพาสต้าต่างๆนะคะ ดีมากเลยค่ะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะซิกิยาค่ะ โทนี่เขาเป็นผู้จัดการที่นี่หนุ่มไฟแรงเลยนะคะ
คาซาบัวเนต้านะคะ อาหารจากทะเลอาร์กติกนะคะ สดทุกจานนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับอยากรู้อยากเห็นอิตาลีอีกแล้วนะคะ ซึ่งใน อี พี ก่อนๆ นกก็พาเลาะจากเมืองมิลาน เวโรนามาแล้วนะคะ คราวนี้มาถึงคิวเมืองปาดัวหรือปาโดวาค่ะ ในอิตาลีนะคะ ซึ่งปาดัวนี้ถือเป็นเมืองหน้าด่านก่อนถึงเวนิสเลยค่ะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะมองข้ามเมืองนี้ไป แต่สำหรับนกแล้วพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ และนี่ก็คือโบสถ์ซันอันโตนิโยนะคะ หรือเซนต์แอนโทนีนะคะ เราจะเห็นศิลปะแบบหลากหลาย เช่นไบเซนไทน์ โรมาเนส และบาโรก เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าครั้งหนึ่ง ปาโดวาเคยตกอยู่ภายใต้การปกครองของเมืองเวนิสนะคะ บางครั้งตามถนนหนทาง เราก็จะเห็นสัญลักษณ์สิงโตมีปีก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเวนิสค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะหลังคาโบสถ์ของเซนต์แอนโทนีนะคะ จะคล้ายๆโบสถ์ซันมาโกที่เวนิสเลยค่ะ นั่นก็คือลักษณะหลังคาโบสถ์นี่จะเป็นแบบสุเหร่าก็คือแบบอิสลามเข้ามาปนอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ โบสถ์อันศักดิ์สิทธิ์ของเซนต์แอนโทนีนี้เหมาะแก่การบนบานศาลกล่าว เล่ากันว่าผู้คนหลั่งไหลกันมาบนที่นี่ค่ะ และส่วนมากจะประสบผลสำเร็จด้วย จึงเป็นที่ขึ้นชื่อลือชามากค่ะ วันที่นกได้เข้ามาชมภายในโบสถ์ซันอันโตนิโอนี้นะคะ เขามีพิธี มิสซาพอดีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ นกก็ได้ดูพิธีการทำมิสซาอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ เป็นอะไรที่น่าชื่นชม น่าเลื่อมใสมากๆค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นภายในโบสถ์เราจะเห็นของมีค่าต่างๆ เพชรนิลจินดาสวยงามมากๆเลยนะคะ บาซิลิกาดิเซนต์อันโตนิโอ เป็นคริสตศาสนสถานนิกายโรมันคาทอลิก ที่มีฐานะเป็นบาซิลิกาก็คือเป็นโบสถ์นะคะ โดยฝีมือของฟิลิปโป พาโรดิ ลูกศิษย์เอกของจันโลเรนโซ เบเนนีนะคะ แม้ว่าจะเป็นคริสตศาสนสถานที่มีผู้มาเยี่ยมชมและแสวงบุญมากที่สุด แต่ก็ไม่ได้รับเป็นมหาวิหารค่ะ เป็นแค่โบสถ์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปาโดวามีมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่เป็นอันดับสองของประเทศอิตาลีเลยนะคะ อันดับหนึ่งอยู่ที่เมืองโบโลญา อันดับสองอยู่ที่ปาดัวนี่แหละค่ะ ซึ่งครั้งหนึ่งกาลิเลโอเขาก็เคยมาสอนที่นี่นะคะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ
ตรงนี้คือบริเวณด้านข้างหน้าของมหาวิทยาลัยปาโดวานะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นตราประจำมหาวิทยาลัย นะคะ ในหลายปีต่อมาเป็นทอดๆมรดกตกทอดกันมาก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้คือภาพบรรยากาศของเปียซ่า ปราโตดิวาเล่นะคะ ประชาชนทุกคนนะคะของเมืองจะพากันมาเดินเล่นตรงนี้นะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ ตรงนี้ก็คืออดีตวังของเมืองปาโดวาเขาก็จะมีเจ้าผู้ครองนครปกครองกัน เช่นเมืองเวนิสนะคะ นะคะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศใจกลางเมืองปาโดวานะคะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะเห็นผู้คนออกมาเดินเล่นกันค่ะ
ตรงนี้ก็คือ square นะคะ เปรียบได้กับเซนต์มาร์คสแควร์นะคะ เปียซาดิซิญโญรีนะคะ แห่งปาโดวาค่ะ
ทุกคนจะเห็นนะคะ ข้างหลังน้องเนี่ยจะเป็นโบสถ์เล็กๆนะคะ ที่ชื่อคัปเปลล่าสโครเวนีนะคะ ข้างในนี้จะมีภาพเฟรสโกที่เก่าแก่นะคะ เก่าแก่สุดมากกว่าโบสถ์ซิสทีนที่วาติกันเลยค่ะ เพราะว่าจอตโตเป็นคนวาดเนี่ย เขาถือว่าเป็นบรมครูของไมเคิลแองเจโลนะคะ
และนี่ก็คือโบสถ์จอตโตนะคะ หรือคัปเปลล่าสโครเวนีค่ะ โบสถ์แห่งนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้โบสถ์ซันอันโตนิโอนะคะ ว่ากันว่า กว่าที่ไมเคิลแองเจโลจะไป วาดรูปเฟรสโกที่โบสถ์ซิสทีนวาติกัน เขาได้มานั่งดู ที่นี่เป็นเดือนๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของภาพเฟรสโกที่โบสถ์ซิสทีนเลยนะคะ ทุกคนคะ นกก็ขอจบ เรื่องเกี่ยวกับเมืองปาโดวาไว้เพียงแค่นี้นะคะ มาติดตามกันตอนต่อไปว่านกจะพาทุกท่านไปชมที่ไหน ก็คือต่อไปจะเป็นเมืองเวนิสค่ะ จะพาทุกท่านไปชมเทศกาลศิลปะแห่งชาติ เกี่ยวกับศิลปะเบียนาเล่ เวนิสเบียนาเล่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้นกด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ